ครับ สวัสดีครับ ทีนี้เอ่อเหลือเวลาอีกประมาณ สอง นาทีนะครับ ก็จะมีไฮไลท์ประจำวัน
ดู
ของหลาดใต้เคี่ยมนะครับ
คืออาจารย์ครับ ตอนนี้น้องแอนิว
ตรงนี้ก็จะอยู่ที่มานั่งหน้ากองอำนวยการนะครับ
ปัญญานิว จะบันทึกภาพกิจกรรมของหลาดใต้เที่ยง นับ สามสองบันทึกภาพเลยครับ
ตรงนั้นคือ
พี่น้องครับในขณะนี้นะครับ
กองอำนวยการนะครับตรงนี้
ด้วย บรรยากาศ
ศูนย์
โดยทั่วไป
จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนและสินค้าโอท็อปนะครับ
นะครับวันนี้มีพี่น้องหลากหลายท้องที่ครับที่มาพักผ่อนนะครับ
ก็จะตั้งจุด จะตั้งอยู่แถวนี้แหละนะครับ
ทุกอาทิตย์ หลาดใต้เคี่ยมของเรานะครับเปิดบริการตั้งแต่สองโมงครึ่ง
แล้วเดี๋ยวจะ พาชมไฮไลท์นะครับ
นะครับจนถึงสี่โมงครึ่ง
อีกสักครู่หนึ่ง ขอเปิดคลิปก่อนนะครับ
ทุกวันอาทิตย์
ฟังโฆษกบรรยายนะครับ
และอาทิตย์นี้ก็เหมือนกับทุกอาทิตย์ที่ผ่านมาครับมีน้องก้องและทำหน้าที่
อันนี้ก็เป็น ศาลาหลวงปู่จันทร์จันทสโร
นะครับอาจารย์
ก็เป็น
เยี่ยม
ปูชนียบุคคล
หน้าตาดีเสียงก็ดี
ของ
นะครับร้องเพลงก็เพราะ
ชาวบ้านละแวกนี้นะครับ
พี่น้องครับวันอาทิตย์เที่ยงวันทุกครั้งนะครับ น้องปัญญา อภิรัตนวันหรือน้องเปียกนะครับ
ครับ
จะทำหน้าที่บันทึกภาพเหตุการณ์ทุกวิกฤตของหลาดใต้เคี่ยม
ครับ
นะครับออกสู่สาธารณชน คนที่ติดตามหลาดใต้เคี่ยมจะได้พบใน ยูทูบ นะครับ
ให้พิมพ์คำว่า
คำว่า ปัญญานิว
ครับผม
จะพบกับปัญญาอภิรัตนวันหรือน้องเปียก
ก็จะมี ดอกไม้ธูปเทียน
ทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์
ให้
ที่ผ่านมา
ใต้เคี่ยมพี่น้องครับแม่ค้าก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง
ทำบุญบูชานะครับ
เปลี่ยนอิริยาบถนะครับจากการขายอาหาร
ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มจะวางมือแล้วนะครับ
ของเรา นะครับก็ออกกำลังกายใน ใต้เคี่ยมของเรา
เพื่อออกมา
ท่านเทคนิคครับหันลำโพงไปทางด้าน
ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ประจำวัน
แล้วก็ย้ายลำโพงมาทางด้านขวา
ขอบคุณมากอาจารย์
คนที่ว่างก็
หลังจากนี้พี่น้องต้องขออภัยทุกคนนะครับที่แม่ค้าเรา
ว่างงานก็จะออกมาก่อนนะครับ เวลาเที่ยงก็จะไม่มีการซื้อการขาย
ต้อง ยุติการบริการอาหาร
นะครับ
ห้านาที
ห้า
นะครับเพื่อที่จะเสริมเติมเต็ม
ครับผม
กับบรรยากาศที่อื่นไม่มีครับยกเว้นหลาดใต้เคี่ยมน้องก็จัดแม่ค้าของที่น่ารักของตัวเอง
อ้าว
เที่ยงถึงเที่ยงห้านาทีนะครับ
เข้าสู่บรรยากาศของเที่ยงวันบันเทิงครับแม่ค้าจ๋า นะครับขณะนี้ นะครับขออนุญาตให้แม่ค้าออกไปข้างนอกนะครับ
เริ่มจะออกมาตั้งแถวกันแล้วนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเริ่มจะออกมาตั้งแถว
เราจะเริ่มความพร้อมด้วยการนับดาว
ก็ ร้านตรงนี้ก็จะมีการปิด ร้านนะครับ เอาใบตองมาคลุมของนะครับ
นับนับนับเก้า
พี่น้องครับนี่คือกิจการแห่งหนึ่งนะครับในประเทศไทย
ลุ้นตามเหมือนกันนะครับ เนี่ยคนถ่ายไม่ใช่แค่พ่อค้าแม่ค้าครับ
โดยการ
อ่าเริ่มแล้วครับ เริ่มออกมากันแล้ว
ที่เรียกว่าเที่ยงวันบันเทิง
กิจกรรมเที่ยงวันบันเทิงนะครับ ก็เหมือนเต้น เอ็ม เค นั่นแหละครับ
เจ็ดครับพี่น้อง
เห็นสายคาดเขียวๆนะครับ ก็เริ่มจะมีแล้วเดี๋ยวจะพาชม
และบนเวทีมีสองถ้วย
เดี๋ยวจะพาชมรอบๆตลาดนะครับ คิดว่า ห้า นาทีก็น่าจะทันอยู่นะครับ
นับสาม
เอานับสองครับ
แม่ค้าพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วณบัดนี้พี่น้องครับพบกับกิจกรรมพิเศษ ที่
ก็เสร็จแล้วนะครับ เดินไม่ทั่วแฮะ
ใต้เคี่ยมคาเฟ่นะครับเป็นกาแฟสดนะครับภายใต้การดูแลของท่าน
เพราะว่า ยืนปักหลักถ่ายด้วยนะครับ
กำนันสมศรี
ทำให้เดินได้ไม่ทั่ว ก็
เรืองวดีนะครับ
ไฮไลท์ประจำสัปดาห์ของหลาดใต้เคี่ยมก็ทุกเที่ยงวัน
กำนันตำบลทุ่งเหลือง หน้าตาสดใสนะครับยิ้มให้กับทุกคนที่เข้าสู่
ถึงเที่ยงห้านาทีนะครับก็จะมี
กาแฟสดนะครับขอบคุณทีมงานนะครับใน
กิจกรรมอย่างนี้นะครับ เที่ยงวันบันเทิงของพ่อค้าแม่ค้า
ร้านกาแฟสดก็นำคณะออกมาเติมเต็มสีสันบรรยากาศ
ก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณให้การติดตามรับชม
ขอบคุณแม่ค้าทุกคนนะครับวันนี้เรา ทำเหมือนกับทุกครั้งซึ่ง
สวัสดีครับ